สวัสดีครับวันนี้เจอกันอยู่วังสามหมอครับวันนี้เป็นบุญ วังสามหมอครับ มีทั้งหมอลำทั้งลำวงครับตาถึงมาเที่ยวลำวงครับมันเป็นผ้าแรงครับผม ลองเบิ่งครับ ให้เบิ่งอาหารในงานก่อนครับ ทอดกล้วยครับผม ทางในวัดน่ะเป็นหมอลำครับอยู่นี่มันเป็น โอ้หมอต้มเส้นวะเนี่ยครับนี่โอ้ต้มเส้นครับนี่ เดี๋ยวมาซิมครับเดี๋ยวมาซิม สุดยอดครับผม
ป้ากำลังออก กำลังออก ตำเลยครับ
ครับผมตำยังครับเนี่ยตำกล้วย
ตำกล้วยตำกล้วย
กล้วยจ้า
ตำกล้วย
ครับผม
ยอดยอดยอดแซ่บ ด้านนี้แหละตำแซ่บโอ้
ครับ สุดยอดครับผม ปลาลูกโป่งครับผม
ห่วยพี่
ได้ไหมครับ
ไอ้
ว่าอะไรครับ
Luk Esan มาดิ
แม่นครับผม
โอ้ยติดตามอยู่ตลอดนี่พี่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ตั้งอยู่เมียงนอกพุ่นน่ะ
บอก
ครับผม
อยู่ใส่เฮ็ดงานยังใส่ครับ
ผู้เดียวไหมครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่เบื้องน้ำ ขอบคุณครับ สาวไส้น่ารักครับ
โอ้ยว่าสิบ่เห็นตะเคียนดอก
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับภาคอีสานภาคพื้นเมืองแหม่
มายังครับเนี่ยนะครับ อยู่เมืองนอกอยู่เมืองไหนครับเนี่ย
อยู่ไอ้ภาคกลางตอนใต้
ภาคกลางตอนใต้
ผมมาใน2 เดือนนี่ครับ
ประเทศยังประเทศ
อิสราเอล
ฮะ
อิสราเอล
อิสราเอล
ครับผม
สุดยอดครับ ได้ยังจ้ะ
อ่ะ
ได้ยังครับ
โอ้
ไม่เลยเอาลูกพาลูกพี่มาเที่ยว ครับผม
ครับ
ครับผมมาแล้ว
พาหลานกลับก่อน
เอาคนเดียวครับผมแมนบอ
ไปหาเด้อ
ที่เบสว่าแม่ได้หรอเด้หน้าตะเตา
ใจโยนสมบูรณ์
เบิ่งร้านต้มเส้นครับ หากินยากนะครับต้มเส้น ขายถ้วยจักบาทครับแม่
เวลา20 บาท
20 บาท สดร้อนๆนะครับ ใส่ถุงให้ได้บ่ครับ
ได้
ไหนกันบ่ <laughs> มีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยตัวครับนี่
ครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผม
ครับต้มเส้นครับ
วันนี้ก็ได้ท่านผู้กำกับ
ต้มเส้นงานบุญครับมื้อนี้
สถานีอำเภอวังสามหมอนะครับมาเปิดเป็นพิธีเปิด งานให้
ขายดีครับผม
ย้อนยุคแล้วก็พาแรงทางชมรมรักสุขภาพชาววังสามหมอจัดขึ้นมาวันนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ ทีนี้ ก็อย่างท่าน
เดี๋ยวสิอุดหนุนครับเดี๋ยวอุดหนุน
ได้กล่าวไปนั่นแหละครับแต่ทีนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับที่ได้มา
ผมเอาสองถ้วยนะครับเด้อ
วันนี้มาช่วยเหลือ ชมรมคนรักสุขภาพชาววังด้วยพาแรงนะครับ
ไปซิมต้มเส้นนะครับ
ทุกหน่วยงาน ราชการไม่ว่าจะเป็น
คือต้มหน่อยนะครับเดี๋ยวเวิร์ดก่อนบ่
ของผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ
ต้มหลายอยู่เต็มหม้อพู้นแล้ว
ท้องถิ่นแล้วก็
บ่ <laughs>
ธนาคาร ทุกธนาคารนะครับอำเภอวังสามหมอก็ให้การสนับสนุนดีนะครับแล้วก็
สวยๆเลยครับ
ร้านค้าต่างๆนะครับ
หน้างานรำวงครับผม
ก็
นี่ซื้อไปแก้มเราเดี๋ยวไปนั่งในงานครับ
วิสาหกิจต่างๆที่อยู่ในอำเภอวังสามหมอนี่ก็รู้สึก
โอ้ทอดกล้วยทอดเองเลยบ่ครับ
ภูมิใจครับเห็นหน้าชายหาดแล้วท่านก็ยื่นความช่วยเหลือออกมาช่วยสังคมในอำเภอวังสามหมอ
ครับทอดมันทอดกล้วย
แล้วก็
ใช้ถ้วยครับผม เอาสองถ้วยเด้อ
ทุกท่านที่มาวันนี้ผมก็
แล้วอันผู้คนสั่งก่อนกับบ่ทันได้จ้าอีกถ้วยหนึงจ้า
ขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน
ปรุงแบบนี้มันจะแซ่บครับ
ทีนี้ก็กล่าวถึงไปไม่ได้ก็ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจ อำเภอคำม่วงนะครับแล้วก็
ถ้วยละ20 บ่ครับ
โรงพยาบาลอำเภอ
ถ้วยละซาว
ถ้วยละ20 บาท
คำม่วง แล้วก็อำเภอคำม่วง
20 ก็ได้
20 ก็ได้
ในอำเภอนะครับ
เอาละสองราคาครับ
แล้วก็ ร้านค้า
<laughs>
เพื่อนผม มาจากคำม่วงก็เยอะนะครับวันนี้ก็มาจากสามชัยก็มีนะครับ
สดฮ้อนๆแก้มเราสุดยอด
ผมก็ปลาบปลื้มดีใจ
ของผมหมดน่ะ บ่เอามาของผม
เจ้าเอาไหม
นะครับที่เห็นชายหาดร่วมกันทุกคนก็ให้ความ
หอมครับ
ต้อนรับ
ยอด
นะครับ แล้วก็
ครับบ่เป็นหยังครับกินได้ครับนั่งกิน
ไปมาบางคำๆนี่แหม่
หมู่บ้านเราก็ทุกหมู่บ้านนะครับท่านกำนันทุกตำบลแล้วก็ เทศบาลทุกเทศบาลตำบลทุกอบตนะครับก็ให้การสนับสนุน
ใส่วุ้นเส้นนี่ยังครับก็ยังเหนียวนุ่มดีครับ
ผมก็ไม่มีอะไรจะขอบคุณ
เส้นอันต้มตั้งหากว่า
เป็นมัดใหญ่ๆบ่ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนมาของชมรมรักสุขภาพ ผมจะเก็บไป ให้
ใส่โรยแต่ต้นหอมครับ
ใส่ดอกเนาะ
การ บุญทำบุญให้ ทุกบาททุกสตางค์ที่ ที่ได้กล่าวไว้นะครับ ความเป็นที่ทุกท่านแล้วนะครับผมขอขอบคุณครับ
ครับเฮ็ดกินง่ายๆนะครับเด้อไผอยู่ไกลอยู่ ก็ซื้อกินแซ่บกว่า
ขอบคุณ
วางไว้เลยครับเดี๋ยวผมปรุง
นะครับ
ครับ
กราบเรียนเชิญข้างล่างตามอัธยาศัย
สิซื้อไปฝากพี่พิษพี่สั้นครับผมเดี๋ยวไปสดร้อนๆในงาน
ใน ต่อไปนะครับก็คงจะเป็นชมรม
ครับผมครับครับได้ครับ
โรงพยาบาลวังสามหมอนะครับโดยการนำของท่าน
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยครับ
เรียนไกร
เอารุ่นนี้มาต้มจ้ะ
แม่นครับมันจะแซ่บ เส้นใหญ่ๆนุ่มๆเลยผมเบิ่ง
ถ่ายวิดีโอพร้อม
ครับ
ไปใต้เอาไปเองคนนี้
ว่าละ
ไปถ่ายออกอัน อันที่ยังก่อนลงเฟซแต่คนแน่
ครับผม เอาเบิ่งนะครับต้มเส้นงานบุญวังสามหมอ
มาจากไหนครับ
อยู่นี่แหละครับอยู่หนองใหญ่นี่ครับ
ก็ไปว่าไม่พี่น้องกันจ้ะ
โอเคครับโอเค เดี๋ยวไปปรุงให้เบิ่งจักถ้วยก่อนครับ
ตลาดจอดอัน ตัวนั้นได้แม่เขา จอดตัวนั้นแม่
ยกสดเลยบ่ครับ
โอ้อัน
แซ่บ
โอ้เพิ่นเดี๋ยวไปนั่งบัดนี้
แม่ผมสิปรุงแล้วผมจะเอาไปกินแน่
ปรุงมาแม่
เอามาทางผีผมเลยบ่ครับผมขอบคุณครับ บ่มีมือครับผม
บ่เพิ่นเดี๋ยวไปกินคุณแม่
โหลพี่ เดี๋ยวซื้อต้มเส้นเดี๋ยวซื้อต้มเส้นไปซดฝาก นี่แหละอยู่เลาะๆหลังหลังนี่ครับ แป๊บนึง ครับครับ
จะเป็นการแสดงของชมรมแอโรบิก จากโรงพยาบาล วังสามหมอ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปหาอยู่งาน
นี้นะครับ
เดี๋ยวปรุงแล้วครับ
พริกนี่จะ
บ่ครับพริกนี่แซ่บบ่
เพราะว่ามันยังบดแหลกก็กันนะ
ได้บ่ได้ใส่บ่
เผ็ดบ่ครับพริก โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เอาผักใส่ให้
ขอบคุณครับ
ผู้น่ะช่วยก็ได้ บ่ได้ผักก็จะได้ผัก
ครับผมพอแล้วครับพอแล้ว อันนี้ก็ใส่ได้บ่ครับนี่
ได้ซีอิ๊วขาว
นี่ครับ เติมลงเส้นลงใหม่ๆ ครับ จ่ายเงินก่อนครับ นี่บ่ครับ เส้นเป็นแบบนี้บ่ครับ อ๋อ เส้นแบบนี้ครับ เหนียวนุ่มดีดีครับ แซ่บมากครับผม ต้มเส้นครับนี่ มา
โซดาล่ะ
แก้วครับ